สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ พามาที่ไร่สุขสมบูรณ์นะคะ เป็นไร่ที่เขาปลูกสละนะคะ ว่าจะมาชิมสละนะคะ แต่วันนี้เขาไม่ได้ตัดนะคะเขาตัดไปแล้วเมื่อวานนะคะ เสียดายมาก บรรยากาศดีนะคะที่นั่ง ข้างนอกข้างในนะคะ พอดีว่าวันนี้ฝนตกนะคะ ฝนก็ไม่เชิงตกนะคะ เป็นแบบปรอยๆนะคะ เราก็เลยมาเลือกที่นั่งข้างในนะคะ เสียดายมากเลยค่ะ ว่าจะมาชิมสละนะคะ ที่ไร่สุขสมบูรณ์นะคะ บรรยากาศดีมากนะคะ แล้วก็วันที่เรามาเนี่ยก็ไม่มีแดดเนาะมันฝนปล่อยๆเสียดายไม่ได้นั่งข้างนอกนะคะ ก็นั่งข้างในกันนะคะ แล้วก็ได้สั่งก็มีน้ำมีก๋วยเตี๋ยวปากหม้อมีไอศครีมนะคะนี่เดินมาข้างนอกนะคะโซนข้างนอกก็ร่มรื่นค่ะ เดินมาทางห้องน้ำนะคะ ตรงนี้นะคะ ต้นสละนะคะ เต็มไปหมดเลยนะคะ เราได้สั่งก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟต้มยำแล้วก็ ก๋วยเตี๋ยวต้มยำทะเลนะคะ เป็น ปากหม้อรวมนะคะ ไส้รวมนะคะ อาหารอร่อยค่ะ รสชาติดีนะคะ รสชาติต้มยำอร่อยมากเลยนะคะ บรรยากาศดีนะคะเสียดายแต่ไม่ได้ชิมสละเนาะ